ดูดวงชาวราศีกุมพ้นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ดวงชะตาของคุณแอบกินแอบใช้เต็มกำลัง อย่ารอช้านะครับผมแอบกินแอบใช้เข้าไว้ เพราะว่าโชคชะตานี้อย่าให้ใครรู้เราผมให้ตัวเองร่ำรวยสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้กับหมอซันก่อนนะจ๊ะ นะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจกดไลค์ถือเป็นค่าครูนะขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งอะไรอัศวินขี่ม้าถือดาบนะครับผมบ่งบอกถึงความเอาจริงเอาจังนะแต่เอาจริงเอาจังในที่เนี้ยต้องแอบกินแอบใช้ท่านจะโชว์ไม่ได้ครับท่านมั่นใจหรือว่าท่านจะสามารถต่อสู้กับคน เจ้าเล่ห์เพดุบายชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบายนะครับต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างสู้ไหวเหรอเราเก่งไม่กลัว กลัวลับหลังนี่แหละเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งอะไรครับอัศวินถือดาบต่อสู้เราสู้ไม่ได้ สู้คนแบบนี้ได้ไม่ได้ตบหัวลูบหลังทำงี้ไม่ได้พอหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอีกอย่างท่านสู้ไหวเหรอเพราะฉะนั้นจะสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ตกตำแหน่งที่สู้ก็จริงแต่ต้องสู้ด้วยปัญญาแล้วผมโชคชะตาแอบกินแอบใช้หลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่างและท่านจะดวงเปิดแล้วผมด้วยบุญกุศลวาสนาอย่าให้ใครรู้ในกระเป๋ามีเงินเท่าไหร่ ในหัวคิดเรื่องอะไรนะครับผมปากพูดออกมาปากหวานเจรจาพาทีให้สุขสมสมหวังดังใจหมายในปีนี้เพราะฉะนั้นพ้นวันนี้ไปเดี๋ยวท่านจะได้เจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังในโชคชะตาชีวิตดวงชะตาของคุณจะตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้พบโอกาสทองไหมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยเขาเรียกว่าส่งมอบโอกาสให้แก่ท่าน เอาผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะพบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบแต่ปัญหาต่างๆประเดประดังนะ ครับผมประเดประดังทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆดีกว่าไหม มีความสุขไปเยอะนะผมเก็บเงินไว้ในกระเป๋าสิบล้าน นับเงียบๆนะผมไม่ต้องไปทำอะไร อยู่แบบสบายๆขับรถเก่าๆขี่จักรยานเก่าๆเอาทำตัวแบบให้มันดูลักษณะไม่มีอะไรเลยกับสุขสบายแช่มชื่นไม่ต้องไปผ่อนให้หนักหนักอกหนักใจ นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งขออนุญาตหยิบไพ่ หนึ่งดาบบ่งบอกถึงการตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จไหมเราตีความพลังบวกไว้ก่อน ครับประจบประสบความสำเร็จแน่นอนครับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้น บ่งบอกถึงว่าปีนี้เดือนนี้พ้นวันที่ยี่สิบหกไป ท่านจะกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้อารมณ์หญิงหญิงจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านถ้าท่านเป็นชายฟังคลิปนี้อยู่บ่งบอกถึงว่าอารมณ์หญิงจะเกิดขึ้นมันทำแบบรวดเร็วทันทีทันใดครับส่วนมากผู้ชายเป็นไงครับช้า กว่าจะตายตองกว่าจะคิด ครับผมอารมณ์แบบนี้ครับแต่หญิงเขามีความเฉลียวฉลาดเขารวดเร็วเขาทันทีเขาแก้ไขอย่างทันทีทันใดครับอารมณ์อย่างรวดเร็วจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นหญิงฟังคลิปนี้อยู่ดวงชะตาของท่านจะห้าวหาญประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน เพราะฉะนั้นในโชคชะตายังตกตำแหน่ง The Lover นะผมเขาเรียกว่าเข้ามาทำให้ท่านเกิดความสมดุล ใครบางคนเข้ามาทำให้ท่านเกิดความสมดุลถ้าท่านรู้สึกข้าพเจ้าอ่อนแอ หนูอ่อนแอมากๆเลยค่ะอาจารย์ ท่านก็ต้องหาใครบางคนที่มีลักษณะแข็งแกร่ง ก้าวร้าวนิดนึงผมอาจจะเข้ามาในชะตาชีวิตเพื่อจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดก็คือเพศตรงข้ามนั่นเองเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นรบ The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แล้วผมปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างใครบางคนเรียกท่านไปทำนู่นทำนี่ท่านก็ไม่อยากทำ ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าขออยู่ตรงเนี้ยไม่มีข้าวจะกินก็ไม่เป็นไรผมไม่มีกินแต่ว่าสามารถพลิกชะตาชีวิตได้มานับต่อนับแล้วผมได้ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านลื่นเริงไล่ลำขออนุญาตลำนิดหนึ่ง ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระวังพ้นวันที่ยี่สิบหกไป มีดดาบปักตรงกลางใจระวังเรื่องรักสามเศร้า ถ้าท่านแอบชอบใครอยู่ในที่ทำงานรีบไปบอกเขาเลย ผมชอบคุณนะครับแอบชอบคุณมาแสนนาน แทบจะทนไม่ไหวหัวใจมันเต้นละรัวคิดถึงน้องแทบจะสุดหัวใจ นะครับรีบไปบอกก่อนที่จะใครบางคนจะตัดหน้าท่านเพราะฉะนั้นระวัง ผมบอกช้า ก็แห้วนะเพราะฉะนั้น ด้านได้อายอดมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง แล้วผมโชคชะตายังตกตำแหน่งแปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มอย่าเหลียวหลังหันกลับมาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ได้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล แล้วผมวางแบบแผนประเพณีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลแต่เลือกไปให้ไกลเนี่ย เลือกหนทางที่จะสว่างเขาเรียกว่าไปสู่แดนศรีวิไล ครับผมไปสู่แดนเจริญครับไปเข้ากรุงเทพ นะครับผมไม่ใช่ไปสถานที่ไม่เจริญ ครับไปป่าช้าวัดร้างอะไรเงี้ยไม่เอา ไปที่เจริญนะวัดที่เจริญแล้วนะผมสร้างนะมีวัตถุสถานแล้วสร้างให้เจริญแล้วจะตกตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่าน ยังตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะเทวดาโดนบันดาลให้ นะผมแต่ถ้าสิ่งทุกอย่างเทวดาโดนบันดาลให้แล้วท่านก็ต้องต่อยอดด้วยตัวท่านเองด้วยการกรวดน้ำให้กับใครบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ให้เขาไปเลย จะได้ต่างคนต่างอยู่กรวดน้ำคว่ำความขวัญครับเลิกคบกันไปก็ได้นะครับถ้าดีก็คบไงถ้าไม่ดีก็อย่าคบ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาไม่นานไม่ช้าปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จดวงนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ครับถ้าถึงเวลาแล้วคุณก็ควรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงรีบไปถวายน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนเข้าพรรษา ครับถวายเทียนครับผมบอกได้เลยว่าถวายแสงไฟดวงชะตาเราจะได้เห็น ครับโอกาสทองเข้ามาเยอะๆถ้าท่านบอกว่า ผมไม่มีโอกาสเลยหนูไม่มีโอกาสเลยค่ะอาจารย์ ไปถวายสิครับแสงเทียนไงครับครับเพราะว่าบุญเป็นปัจจัยให้เรา ครับรอดพ้นอยู่รอดนะในชะตาชีวิตนี้ถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงท่านจะไม่เชื่อเรื่องบุญไม่ได้นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับเลื่อนนิ้วนิดนึงนะจ๊ะกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ ครับคนทำคลิปก็ต้องแบบเอาอยากจะได้ไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมกดไลค์ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะเพียงแค่ท่านเลื่อนนิ้วกดให้หมอซันนิดนึงครับผมเป็นกำลังใจให้หมอซันเป็นค่าครูครับผมให้หมอซันนะจ๊ะขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ